ทำไมมันตัวเล็กตัว
เห็นไหม เห็นไหมลูก
แล้วนี่คนไทยอะเขาแต่งชุดสงกรานต์ด้วยนะ เขาแต่งชุดสงกรานต์
आगे आजा, आगे आगे आना, आगे। इधर आ।
खींचता तो तू है नहीं।
इधर आना, सब इधर तो आ। अबे यहाँ ना।
ยูคาริเห็นไหม นี่นี่
उधर आएगी कोने में।
มีสองคนเลย มีสี purple ด้วยลูก
ไปหายใจแล้วด้วย
นี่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 
ขึ้นแล้ว
ยูคารินี่ นี่ นี่มานี่ สวยไหม
Знаешь, как надо управлять? Это думаешь, легко?
นี่มาทางนี้ทางนี้ทางนี้
เป็นวิดีโอให้กินมีไฟกับเขานะ กินมีไฟนะ เนี่ยมาแล้วนะ เอามือไปแปะเร็วๆ มือไปแปะเร็วๆ
นี่มาแล้ว
เอาอีกไหม เอาอีก เรียกไหม
เขามาตัวเดียว อ่ะ แม่อุ้ม อึ๊บ อึ๊บ ไปแล้ว หายใจไม่ไหว
Сейчас она это будет проплывать, сфотаешь и меня с русалкой.
This way. นี่ bye bye.
ไปยืนเลยมาถ่ายขึ้นแล้วลูกขึ้นมาแล้ว
อันนี้ลงมาแล้วลูก เขาลงมาแล้วอ่ะ
ขอมือเลย ขอมือเลย
Do you wanna touch?
ได้ อยากเข้ามาอีก ดูเข้ามานิดอีก อีกนิดนึงลูก เออ ได้ เซ็นสองคนแหละ
อ๋อ พร็อพเขา ปืนฉีดน้ำ
คนนี้ชอบไหมคะได้เจอแอเรียล ให้ อึ๊บ
เอ็งได้ไหม
ยายูริสใส่มือตะมนเลยลูก เทใส่มือนะวันสงกรานต์นะลูกนะ
โอ้ยดื้อจริง
อาบน้ำง่ายๆกินข้าวง่าย
ง่ายๆโอเคไหม
ๆไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็ดไปตามยายมั่งใส่มือยายลูก
โตขึ้นกินข้าวง่ายๆอาบน้ำง่ายๆนะคะ
น้องด้วยนะ
ไอ้
เอาอีกเหรอ
หลาน
เอายายติดเดี๋ยวยายต้องเอามือมาเดี๋ยวเปียกกางเกง
ยายยังไม่อยากอาบน้ำนะลูก
อ่า
มันมีสีสุขเลี้ยงง่ายๆกินง่าย
เก็บจะเข้าตาไหมน่ะข้างในนะโอ้โห
เออเพชรมันจะเข้าแล้วมันเขี่ยไม่ออก
อยู่ข้าง
ตักน้ำมาอีกอีก
ต้องเอากระดาษเช็ดออกแล้วเดี๋ยวเข้าไปในลูกโอ้อ๋อใส่ดอกไม้ด้วยใส่ดอกไม้ด้วยใส่ดอกไม้ด้วย
ๆต้องเอาออกนะนะโอ้ยขอให้หลานยายเย็นใจเย็นเหมือนน้ำ
ตัวเรียนเก่งๆนะลูกนะ
กินข้าวเก่ง
ขอให้หนูอาบน้ำง่ายๆ กินข้าวง่ายๆ กินเมนูเยอะๆ ได้หลาย ๆ เมนูเลยนะ รู้ไหม
ๆให้แม่ก็จะได้ไม่ทุกข์แม่ไม่เครียด
กินง่ายๆนะลูก
ก็มานั่งลูก
ง่ายๆนะ
นกขายบางเด่นมีงานปะ
มีแต่ทุ่งหาร
อ้าวทุ่งหารมีเหรอ
ทุ่งหารมีทุ่งหารมีเห็นเพื่อนอาจารย์ชวนก็ชวนเพื่อนอาจารย์ไป
กลางคืนน่ะ
ฮะ
กลางคืนน่ะ
อืม
เสร็จแล้วหมด
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนชุด
ไหน
อาบน้
เมื่อคืนหาไปเที่ยวกันไม่รู้